เรื่อง ดอกไม้ที่งอกในโคลน ต้น เป็นเด็กชายวัยสิบขวบที่เกิดในครอบครัวเล็กๆที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน บ้านไม้เก่าหลังนั้นเต็มไปด้วยเสียงทะเลาะของพ่อแม่แทบทุกวัน พ่อชื่อสมชาย ชายวัยกลางคนที่เคยขยันในอดีตแต่หลังจากตกงานก็กลายเป็นคนติดเหล้า แม่ชื่อดาว หญิงที่เคยมีฝันอยากเปิดร้านเสริมสวย แต่สุดท้ายกลับพังเพราะการพนัน ทุกค่ำคืนต้นจะนั่งอยู่ตรงมุมบ้าน กอดเข่าฟังเสียงพ่อแม่ทะเลาะกัน เสียงขวดเหล้ากระแทกพื้นบ้างเสียงไพ่ที่แม่กรีดบนโต๊ะบ้าง ต้นไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เขารักถึงต้องเกลียดกันขนาดนี้ เช้าวันหนึ่งหลังเสียงทะเลาะเงียบลง ต้นเดินไปเก็บขวดเหล้าที่ตกกระจายเต็มพื้นแล้วเอาไปขายให้ร้านรับซื้อของเก่า ได้เงินแค่ ยี่สิบ บาทเขายิ้มเล็กๆเหมือนเจอสมบัติชิ้นใหญ่ที่สุดในโลก เขาใช้เงินนั้นซื้อข้าวเหนียวหมูทอดมาฝากแม่ ต้น แม่กินข้าวหน่อยนะเดี๋ยวจะปวดท้อง แม่ พูดเสียงเบา ลูกนี่มันดีกับแม่เกินไป ทั้งที่แม่ไม่เคยดีเลย คืนนั้นแม่ร้องไห้แต่ต้นไม่รู้ว่าทำไม เขาแค่รู้ว่าถึงพ่อแม่จะไม่ดีแต่เขายังรักพวกเขาเสมอ ต้นชอบไปโรงเรียนมาก ครูประจำชั้นชื่อ ครูแสงดาว เป็นคนที่เห็นแววของเด็กคนนี้ตั้งแต่แรก แม้ต้นจะใส่เสื้อเก่าขาดขาดรองเท้าไม่เท่ากัน แต่เขาเป็นเด็กที่เรียนเก่งชอบช่วยเหลือเพื่อนและไม่เคยบ่นเรื่องบ้านตัวเอง วันหนึ่งครูถามเขาหลังเลิกเรียน ครูแสงดาว ต้น หนูอยากเป็นอะไรตอนโต ต้น อยากเป็นครูครับจะได้สอนเด็กที่ไม่มีใครเข้าใจ เหมือนที่ครูเข้าใจผม ครูน้ำตาซึมเธอรู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ต้องการความสงสาร แต่ต้องการ โอกาส เท่านั้นเอง คืนหนึ่งหลังเลิกเรียนต้นกลับบ้านแล้วเห็นแม่กำลังถูกเจ้าหนี้มาทวงเงิน แม่ร้องไห้ขอโอกาสพ่อเมาแล้วตะโกนไล่ เจ้าหนี้ควักมีดขู่ต้นรีบเข้าไปกอดแม่ไว้แน่น วันนั้นเขารู้สึกกลัวที่สุดในชีวิต แต่ในใจเขาก็พูดกับตัวเองว่า ถ้าโตขึ้นผอมาจะไม่มีวันให้ใครมาทำร้ายแม่แบบนี้อีก หลังจากนั้นต้นเริ่มเก็บขยะขายของเก่าและรับจ้างทำสวน เขาไม่ได้ทำเพราะอยากได้เงินมากมาย แต่เพราะไม่อยากเห็นแม่ต้องไปกู้ใครอีก เมื่อถึงหมู่สามต้นสอบได้ทุนเรียนต่อในเมือง ตอนนั้นพ่อแม่ยังเหมือนเดิมพ่อเมาแม่ติดพนัน แต่ต้นก็ไม่โกรธเขากลับมากราบทั้งสองคน ขอมาจับไปเรียนให้จบจะกลับมาดูแลพ่อแม่เองครับ แม่ร้องไห้แต่พ่อแค่หัวเราะในอาการเมา แต่ในใจลึกๆของพ่อ เขารู้สึกภูมิใจในลูกมากว่าที่เคยพูดออกมา ในเมืองต้นใช้ชีวิตเหมือนเด็กที่ไม่มีใคร เขาทำงานพิเศษตอนกลางคืนล้างจานรับจ้างส่งของ เงินทุกบาทที่ได้เขาเก็บไว้ส่งกลับบ้าน ทุกเดือนเขาจะส่งจดหมายกลับไปพร้อมกับเงินเล็กน้อย เขียนว่า แม่ครับพ่อครับผมสบายดีอย่าทะเลาะกันเลยนะผมรักทั้งสองคนมากครับ แม่อ่านจดหมายนั้นทุกคืนร้องไห้ทุกครั้ง จนวันหนึ่ง เธอตัดสินใจเลิกเล่นพนัน เธอไปหาพระไปขออโหสิกรรมแล้วพูดกับตัวเองว่า ลูกฉันยังสู้ได้แล้วฉันจะไม่สู้ได้ยังไง ผ่านไปหลายปีต้นเรียนจบเป็นครูจริงๆ เขากลับมาที่หมู่บ้านเดิมเปิด ห้องเรียนเล็กๆสำหรับเด็กยากจน ในวันเปิดโรงเรียนแม่มาช่วยทำอาหารแจกเด็กๆ พ่อที่ตอนนี้เลิกเหล้าได้หนึ่งปี มายืนดูอยู่เงียบๆ พ่อ พ่อไม่คิดว่าลูกจะทำได้ขนาดนี้ ต้น ผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองหรอกครับ ผมทำเพื่อให้บ้านเราได้ยิ้มอีกครั้ง แม่ยืนมองลูกชายด้วยน้ำตา เธอคิดถึงคืนที่ลูกเก็บขวดขายตอนนั้นเธอไม่รู้เลยว่า เด็กคนนี้คือแสงสุดท้ายของบ้าน ทุกเย็นเด็กๆจะวิ่งเล่นอยู่รอบโรงเรียนเล็กๆของครูต้น เสียงหัวเราะดังไปทั่ว แม่ดาวยืนขายขนมอยู่หน้ารั้ว พ่อสมชายช่วยดูแลสวนหลังบ้าน ชีวิตเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นที่แท้จริง วันหนึ่งครูแสงดาวที่เคยสอนเขาในวัยเด็กเดินทางมาหา ครูแสงดาว ครูภูมิใจในตัวเธอมากต้นเธอเติบโตจากบ้านที่ไม่มีอะไร แต่สร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยหัวใจ ต้น ถ้าไม่มีครูผมก็คงไม่รู้ว่าความดีมันมีค่าขนาดไหนครับ ในวันครบรอบเปิดโรงเรียนปีที่ห้า ครูต้นยืนมองเด็กๆวิ่งเล่นอยู่บนลาน ดวงอาทิตย์ส่องแสงลอดผ่านกิ่งไม้ เขายิ้ม เพราะรู้ว่าทุกสิ่งที่ผ่านมามันไม่สูญเปล่า เสียงพ่อแม่หัวเราะเบาๆด้านหลังทำให้เขาหันไป และในวินาทีนั้นเขารู้เลยว่า บ้านที่อบอุ่นที่สุดในโลก ไม่ใช่บ้านที่รวยหรือสวย แต่คือบ้านที่รักกัน แม้จะเคยพังมาก่อน บทสรุป บางคนเกิดมาในบ้านที่ไม่มีความรัก บางคนเกิดมาในบ้านที่เต็มไปด้วยน้ำตา แต่ต้นคือเด็กที่เลือกจะไม่ให้ความมืดนั้นกลืนหัวใจของเขา เขาคือ ดอกไม้ที่งอกขึ้นจากโคลน แม้รอบข้างจะสกปรกแต่หัวใจของเขายังหอมสะอาดเสมอ ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าเล่าเรื่องอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องเล่า เล่าเรื่องตอนใหม่ แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปค่ะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ สวัสดีค่ะ